สวัสดีครับ งานเร่งด่วนครับ รถลูกค้า น้ำมันเครื่องรั่วครับ ดีนะครับว่ายังเห็นนะเห็นทันนะครับ ถ้าเห็นไม่ทันนี่จะเกิดการเสียหายหนักนะครับ มาดูครับใต้ท้องรถครับ รั่วหยดเลยครับ เดี๋ยวจะถอดเช็คนะครับว่าเปลี่ยนน็อตแล้วก็เปลี่ยนแหวนจะหายหรือเปล่านะครับ งานเร่งด่วนนอกสถานที่ครับ น้ำมันหยดลงมาเลยนะครับ เป็นน็อตน้ำมันนะครับ มีแหวนมีอะไร เดี๋ยวจะถอดดูว่า เกลียวน็อตนะครับ จะเป็นเกลียวน็อตหรือว่าต้องใส่แหวนกันน้ำมันรั่วอีกนะครับ อย่าลืมนะครับ สตาร์ทไม่ติดแอร์ไม่เย็นนะครับ มีปัญหาเรื่องรถนะครับ ให้คำปรึกษาได้นะครับ